การที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาพื้นฐาน โดยความเห็นชอบของ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับที่ได้ความชอบเรียบร้อยแล้วนะครับทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาพื้นฐานก็จึงมีประกาศการรับนักเรียนนะครับโดยมีหลักการ อยู่ห้าหลักการใหญ่ๆดังนี้นะครับในข้อที่หนึ่งก็คือการสร้างโอกาสที่เป็นธรรมและความเสมอภาคก็คือทั้งนี้ก็เพื่อจะเปิดโอกาสให้กับนักเรียนทุกคนได้มีโอกาสเข้ามารับการศึกษาอย่างเท่าเทียมนะครับอย่างที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาพื้นฐานได้ประกาศนโยบาย นะครับเด็ก drop out มีโครงการที่พาน้องกลับมาเรียนนะครับพาการเรียนไปให้น้องนะครับซึ่งเป็นการที่ดำเนินการตามนโยบายของ Thailand Zero Dropout นะครับและทางสพฐเองเราก็ได้ประกาศเป็น OBEC Zero Dropout นะครับก็ kick off ไปเมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมานะเพราะฉะนั้นในโอกาสที่ เราได้จะต้องมีการนะแจ้งผู้ปกครองนะครับหรือผู้ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับกับการส่งเด็กเข้าเรียนนะครับ เหล่านี้เราก็ได้มีประกาศของสพฐชัดเจนลงไปว่าให้เด็กทุกคนนะครับที่อยู่ในประเทศไทยโดยเฉพาะที่เป็นคนไทยที่วันนี้ตัวเลขเรายัง สี่แสนห้าหมื่นสองพัน กว่าคนนะฮะที่ยังไม่ได้เข้าเรียนที่ใดเลยนะครับวันนี้ก็เป็นบทบาทหน้าที่ของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับและบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับจะต้องพาเด็กเหล่านี้เข้ามาสู่ระบบการเรียนหรือถ้าไม่มาเรียนเราก็ต้องเอาการศึกษาไปให้ผู้เรียนนะครับถึงบ้านถึงสถานที่อยู่ของเขานะครับอันนี้คือเป็นการสร้างโอกาสนะครับในประเด็นที่หนึ่งในประเด็นที่สองก็คือเรื่อง ดำเนินการรับนักเรียนอย่างปลอดภัยนะครับมีการจัดระบบวิธีการรับนักเรียนที่ปลอดภัยในการเดินทางการรับนะครับเพื่อให้มีความปลอดภัยทั้งในการเดินทางหรือในขณะที่มาเรียนหรือมารับนักเรียนนะครับจะต้องมีการ มีจะเรียกว่าจัดระบบนะครับมีวิธีการดำเนินการเพื่อให้เขาเดินทางมาหาเราอย่างมีความปลอดภัยนี่ก็เป็นหลักการข้อที่สองหลักการข้อที่สามคือการมีส่วนร่วมนะครับก็หมายถึงว่าต้องเปิดโอกาสให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นปปช.ก็ดีหรือศูนย์ดำรงธรรมนะครับที่อยู่ในอำเภออยู่ในจังหวัดนะครับที่ เรามักจะถูก ผู้ที่เกี่ยวข้องหรือผู้ที่เสียประโยชน์นะครับก็ได้ไปเรียกร้องทางศูนย์ดำรงธรรมของอำเภอของจังหวัดหรือไปถึงปปช.นะครับหรือสตง.นะครับอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับการรับนักเรียนแต่มันมีผลเรื่องเงินเรื่องทองขึ้นมาตรงนี้นะครับเพราะนั้นทำยังไงที่เราจะบริหารแบบโปร่งใสก็ไหนๆเขาจะมาแล้วก็เชิญเข้ามาเลยนะฮะเชิญเข้ามาร่วมเลยในขณะเดียวกันนะครับการตั้งคณะกรรมการรับนักเรียนนะครับโดย กสจนะครับเป็นผู้มีอำนาจในการแต่งตั้งนะครับกรรมการรับนักเรียนระดับเขตพื้นที่นะครับเราก็ยังเปิดโอกาสว่าครั้งนี้ ว่ากรรมการรับนักเรียนระดับเขตพื้นที่นั้นจะต้องมีไม่น้อยกว่าเก้าคนนะครับทุกครั้งทุกผ่านมาบอกว่าเก้าคนวันนี้เราบอกว่าไม่น้อยกว่าเก้าคนก็หมายถึงว่าก็เปิดโอกาสให้ผู้ที่จะมาเป็นคณะกรรมการในการรับนักเรียนของระดับเขตพื้นที่นั้นนะครับสามารถที่จะ แต่งตั้งได้นะครับโดยเป็นหน้าของกสจที่จะเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ในพื้นที่เพราะว่าในแต่ละพื้นที่ก็จะมีหน่วยงานนะครับที่รับผิดชอบในการจัดการศึกษาไม่เท่ากันนะครับอันนี้ก็เลยเปิดโอกาสให้ทุกคนนะทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมนะครับในการจัดการศึกษาในครั้งนี้นะครับ หลักการข้อที่สี่ก็คือการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพนะมีกระบวนการทำงานที่รวดเร็วมีประสิทธิภาพส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีนะครับในการกำกับติดตามดูแลนะครับเพื่อทำให้การจัดการ รับนักเรียนครั้งนี้นะครับเป็นไปอย่าง รวดเร็วและมีประสิทธิภาพนะครับและหลักการข้อที่ห้าก็คือการสื่อสารอย่างมีประสิทธิผลนะหมายถึงว่าก็ต้องมีการประชาสัมพันธ์นะครับทุกหน่วยงานอย่างที่นำเรียนว่าเราจะต้องสื่อไปถึงผู้ปกครองนักเรียนนะครับที่วันนี้ที่เรามี หน้าที่จะต้องไปตามเด็กเจ็ดล้านเจ็ดแสนคนนั้นนะครับและที่เป็นคนไทยอย่างที่ผมนำเรียนในเบื้องต้นว่า สี่แสนห้าหมื่นสองพัน คนนั้นน่ะเขาอยู่ที่ไหนนะครับตัวตนอยู่ที่ไหนมีหน้าที่ที่เราจะต้องไปสื่อสารประชาสัมพันธ์ในทุกในทุกช่องทางนะครับที่จะทำให้เขาได้รับรู้และเข้าใจว่าเออถึงเวลาแล้วนะที่เขาจะต้องส่งบุตรหลานเข้าเรียนไม่ว่าจะเป็นอายุย่างเข้าสามขวบสี่ขวบห้าขวบหรือย่างเข้าปีที่หกตามกฎหมายการศึกษาภาคบังคับนะครับอันนี้ก็คือหลักการสำคัญอยู่ในห้าหลักการด้วยกันนะครับทีนี้ก็เป็นพูดถึงมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับที่ การดำเนินการตามมติของครม.ก็คือว่าครม.คือรับทราบ นะครับการรายงานผลการดำเนินตามมาตรการป้องกันการทุจริตในการเรียกรับ ทรัพย์สินหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดนะครับเพื่อเป็นการตอบแทนในการเข้าเรียนในสถานสังกัดสพฐตามที่คณะกรรมการปปชเสนอนะครับและให้กระทรวงศึกษาธิการโดยเฉพาะสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาพื้นฐานเองนะครับรับเรื่องนี้ไปพิจารณาให้ได้ข้อยุติโดยให้กระทรวงศึกษาธิการสรุปผลการพิจารณาผล การดำเนินงานในภาพรวมและก็ส่งให้สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับภายในสามสิบวันซึ่งขณะนี้เราก็ได้พิจารณาแล้วก็จัดทำนำเสนอตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาแล้วนะครับครับก็นี่เป็นมติคณะรัฐมนตรีนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับที่จะต้องดำเนินการตามข้อเสนอแนะของปปชห้าข้อด้วยกันคือที่หนึ่งก็คือ กำชับให้หน่วยงานในสังกัดนะเคร่งครัด การปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสองคือเรื่องการ ป้องกันนะมีคือเรื่องมาตรการป้องกันการทุจริตในการเรียก รับทรัพย์สินนะครับหรือประโยชน์ตอบแทนเพื่อโอกาสในการเข้าเรียนนะครับในข้อที่หนึ่งนะคือยกเลิกแต่เดิมเนี่ยนะครับเราบอกเป็นเจ็ดข้อตอนนี้ก็เหลือแค่สี่ข้อนะครับนี่ประเด็นที่หนึ่งนะครับ ประเด็นที่สองก็คือเรื่องการประกาศยกเลิกการเปิดโอกาสให้สถานศึกษาในสังกัดกำหนดหลักเกณฑ์การรับนักเรียนเงื่อนไขพิเศษเพิ่มเติม นอกเหนือจากที่กำหนดในนโยบายและแนวปฏิบัติที่เกี่ยวกับการรับนักเรียนนะครับซึ่งซึ่งปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเราก็บอกว่าอ้าวในการที่จะกำหนดเงื่อนไขพิเศษเพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็ให้ สำนักงานเขตนะครับต้องประกาศล่วงหน้านะครับทีนี้ทางเขตพื้นที่เองทางโรงเรียนเองก็ไปกำหนดกรอบกติกานะครับที่มันมีความหลากหลายเขาก็บอกว่าอย่างนี้มันก็ยัง เรียกว่ามีช่องโหว่ช่องรั่วอยู่ดีนะครับเพราะนั้นก็เลยว่าไม่เอาแล้วคราวนี้ก็คือขอเป็นเงื่อนไขพิเศษสี่ข้อแต่เขาก็ยังใจดีนะครับเพิ่มเป็นห้าข้อให้เราได้ปฏิบัตินะครับเป็นเป็นช่องให้หายใจอีกนะครับในข้อที่ห้าเดี๋ยวเราจะไปพูดในรายละเอียดว่า มันมีอะไรบ้างนะครับข้อที่สามคือการประกาศรายชื่อนักเรียนเงื่อนไขพิเศษนะกำหนดรายชื่อนโยบายว่าจะต้องมี เด็ก เท่าไรกี่คนนะครับแต่ในแต่แต่แต่ในการประกาศนั้นก็บอกว่าให้ประกาศเฉพาะเลขประจำตัวนะครับไม่ให้ประกาศรายชื่อแต่ในเบื้องหลังก็ต้องเก็บรายชื่อเอาไว้นะครับเพื่อหน่วยงานที่จะมาตรวจสอบก็ต้องตรวจสอบด้วยแต่ว่าเวลาประกาศในสาธารณชนนะครับประกาศเฉพาะรายชื่อ ประกาศเฉพาะเลขประจำตัวของนักเรียนนะครับ ต่อไปเรื่องที่สี่ข้อที่สี่ก็คือการสุ่มตรวจการดำเนินการรับนักเรียนของโรงเรียน ในสังกัดทั่วประเทศนะครับก็นี่เป็นของปปชจังหวัดหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างที่ผมได้นำเรียนในเบื้องต้นเขาก็จะมาสุ่มดูว่าโรงเรียนไหนนะครับที่เรียกว่ามีกลิ่นโชยออกไปข้างนอกบอกว่ามาเรียกว่า มีแววนะครับ หรือ มีประเด็นที่จะต้อง ดำเนินการตรวจสอบสุ่มตรวจสอบเขาจะไปตรวจสอบเอานะครับก็คงไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าโรงเรียนของเราเยอะนะครับ ต่อไปข้อที่ห้าก็คือการจัดทำแนวทางการดำเนินการต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อประกอบการพิจารณา และมีมติมอบหมายให้สพทนำไปปฏิบัตินะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะมีแผนการดำเนินการระยะสามปีที่จะนำเสนอครม.ในปีการศึกษาเจ็ดสิบนะครับการ รับนักเรียนนะครับในเงื่อนไขพิเศษในปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับ ก็ทางสพทเองนะครับก็ได้ได้ทำการศึกษา ค้นคว้านะครับพร้อมสรุปผลการวิจัยว่านโยบายการรับนักเรียนนั้นนะครับเราจะมีแนวทางการดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับรวมทั้งการบริหารทรัพยากรนะครับเราจะทำยังไงเพื่อให้เกิดเรียกว่าให้เกิด balance กันว่าระหว่างว่าเอ๊ะถ้าเราให้รับนักเรียนนะครับโดยแบบว่าตรงๆเลยนะครับไม่มีการใช้จ่ายไม่มีการเรียกทรัพย์สินเงินทองมาเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษานั้นถ้าเอาเฉพาะเงินของหลวงอย่างเดียวนั้นนะครับโรงเรียนจะมีปัญหาในการปฏิบัติอย่างไรบ้างประสิทธิภาพเกิดไหมนะครับงบประมาณในการที่จะไปซ่อมแซมปรับปรุงอาคารสถานที่งบน้ำงบไฟต่างๆจะพอเพียงไหมแล้วก็ต้องดูในขณะเดียวกันนะครับถ้าเปิดโอกาสให้โรงเรียนได้รับผลประโยชน์มานะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางใด สามารถที่จะส่งผลให้การพัฒนาศักยภาพของโรงเรียนทั้ง infrastructure และทางด้านวิชาการหรืออื่นๆเนี่ยจะทำให้โรงเรียนมีความเจริญก้าวหน้านะครับเป็นไปได้อย่างไรก็คือเราเขาเราดูทั้งสองทั้งทั้งสองอย่างนะครับเพื่อให้มันมีความพอดีนะครับไม่ว่าเอาฝั่งใดฝั่งหนึ่งจนเกินไปคือ รับแต่เด็กนักเรียนนะครับรับเงินอุดหนุนอย่างเดียวนะครับโรงเรียนก็จะขาดโอกาสนะครับหรือถ้ารับทรัพย์สินมากเกินไปก็เป็นช่องทางทุจริตนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ดูในหลายประเด็นด้วยกันนะครับในการกำหนดนโยบายต่อไปครับครับต่อไปก็จะเป็นการรับนักเรียนในเงื่อนไขพิเศษในห้าเรื่องนะครับในห้าประเด็นด้วยกันนะครับก็อย่างที่ผมได้ชี้แจงว่าสักครู่นี้ว่าปีที่ผ่านมาในปีหกเจ็ดนะครับเขากำหนดเอาไว้แค่สี่เงื่อนไขด้วยกันนะครับปีนี้เราจะเพิ่มเป็นห้าเงื่อนไขนะซึ่งฟิกไปเลยว่า ไม่ให้สำนักงานเขตคณะกรรมการรับนักเรียนระดับเขตระดับโรงเรียนนะครับ ไปเพิ่มเติมเงื่อนไข มากกว่านี้อีกแล้วนะครับนี่ฟิกตายตัวเลยว่าคุณจะต้องเปิดเงื่อนไขพิเศษแค่ห้าเงื่อนไขนี้เท่านั้นห้าข้อนี้เท่านั้นนะครับ ในข้อที่หนึ่งนะครับก็เป็นประเด็นเดิมนะครับของปีที่แล้วก็คือว่า เงื่อนไขที่นักเรียนที่อยู่ในอุปการะของผู้บริจาคที่ดินหรือสิ่งก่อสร้างนะครับเพื่อจะตั้งโรงเรียนนะซึ่งมีเงื่อนไขหรือข้อตกลงร่วมกันมาก่อนที่คณะรัฐมนตรีจะออกมติเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสองก็หมายถึงว่าตั้งแต่วันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับที่มีผู้บริจาคเจ้าของที่เจ้า บอกบริจาคอาคารสถานที่ทั้งหลายแต่ต้องมีเงื่อนไขตกลงกันไว้นะครับเป็นลายลักษณ์อักษรไปเลยนะครับว่า กรณีนักเรียนที่มีฐานะเป็นบุตรนะครับหรืออยู่ในการสนับสนุนดูแลของบุคคลหรือองค์กรนะครับที่มามอบทรัพย์สินเช่นที่ดินอาคารเรียนหรือสิ่งก่อสร้างอื่น นะครับเพื่อสนับสนุนการพัฒนาของโรงเรียนนะครับโดยมีเงื่อนไขว่าอย่างที่ผม นำเรียนมาสักครู่เนี่ยนะก็จะต้องถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขเป็นบุตรของเขาอยู่ในความดูแลของเขานี่เขาสามารถจะเข้ามาเป็นเงื่อนไขพิเศษได้อันนี้ก็คือชัดเจนว่าจะต้อง มีเงื่อนไขก่อนมติคณะรัฐมนตรีจะออกคือวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสองถ้าหลังจากนี้ไม่ได้นะครับ ประเด็นที่สองนะครับเงื่อนไขที่สองก็คือนักเรียนที่เป็นผู้ยากไร้และด้อยโอกาสนะอันนี้ก็หมายถึงนักเรียนที่มาจากครอบครัวฐานะยากจนทางเศรษฐกิจมีรายได้นะครับต่อเดือนต่อปี สามพัน บาทหรือไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีอะไรก็จะมีเงื่อนไขระบุไปเลยว่าที่เข้าเครือที่เข้าข่ายยากจนเนี่ยคือจะต้องมีรายได้ครอบครัวต่อเดือนต่อปีอย่างไรนะครับก็มีเงื่อนไขอยู่นะครับหรือมีข้อจำกัดที่ทำให้ไม่สามารถเข้าถึงการศึกษาได้อย่างเท่าเทียมกับนักเรียนทั่วไปนะครับนี่ก็เป็นข้อหนึ่งที่เราได้ไปสำรวจมาแล้วว่าที่เด็กตกหล่นเด็กออกกลางคันนะครับเด็กด้อยโอกาสที่เขาไม่สามารถที่จะมาเข้าเรียนในโรงเรียนเราได้ก็ข้อความยากจนนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะมาเข้าเรียนได้นะครับข้อที่สามเงื่อนไขที่สามก็คือนักเรียนที่เป็นบุตรผู้เสียสละเพื่อชาติหรือผู้ประสบภัยพิบัตินะครับที่ต้องรับการสงเคราะห์ดูแลเป็นพิเศษนะครับ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขเดิมนะครับอันนี้ก็คือเงื่อนไขที่ทางตำรวจทหารหรือครูยกยกตัวอย่างเช่นนะครับเหมือนกับที่อุทัยที่ผ่านมาเนี้ยนะครับถ้าเขามีบุตรหลานอยู่นะครับ ที่ยังอยู่นะครับนั้นก็สามารถที่จะเข้าเงื่อนไขนี้ได้เลยนะครับในขณะเดียวกันเราก็ยังขอความดีความชอบให้ทั้งเจ็ดขั้นแล้วก็ขอเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้เป็นกรณีพิเศษต่างๆนี่ก็ก็นี่ก็เป็นเงื่อนไขนะครับที่เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนนะครับมีความเข้าใจอยู่แล้วว่าแม้แต่ลูกหลานเขายังต้องเรียกว่าให้สิทธิ์มารับราชการได้นะครับอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขแค่นี้แค่ให้เขามาเรียนเนี่ยเราก็ให้อยู่แล้วนะครับเงื่อนไขในข้อที่สามก็ถือว่าเป็นข้อที่ทุกคนเนี่ยไม่มีใครโต้แย้งนะครับต่อไปเงื่อนไขข้อที่สี่ก็คือนักเรียนที่เป็นบุตรข้าราชการครูและบุคลากรสายโรงเรียนนั้นนะครับอันนี้ก็ต้องเห็นใจนะครับเห็นใจ ตัวส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะส่งลูกเรียนในโรงเรียนตัวเองสอนหรอกนะส่วนใหญ่ก็ส่งไปที่โรงเรียนอื่นนะครับแต่นี่ถ้าท่านใดที่อยู่ในโรงเรียนดังๆอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเตรียมอุดมนะครับสวนกุหลาบนะฮะสามเสนอะไรต่างๆนี่ถ้าเป็นลูกของครูนะครับของบุคลากรทางศึกษาที่อยู่ในโรงเรียนนั้นนะครับเราก็ให้สิทธิ์อยู่แล้วนะครับที่เป็นลูกจริงๆนะครับตามกฎหมายต่อไปครับเงื่อนไขสำคัญคือเงื่อนไขที่ห้านะครับที่เราเพิ่มมาให้นะครับ บอกว่านักเรียนที่เป็นบุตรหรืออยู่ในการดูแลสนับสนุนของ ไม่ใช่หรืออยู่ในการสนับสนุนดูแลของผู้สนับสนุนทรัพยากรต่างๆให้กับโรงเรียนเพื่อการจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพและต้องเน้นที่ศักยภาพของนักเรียนตามเกณฑ์ที่ โรงเรียนกำหนดนะครับอันนี้ จะต่าง ต่างจากข้อหนึ่งนะครับข้อหนึ่งเมื่อสักครู่นะครับข้อหนึ่งนั่นก็คือจะต้องเป็นผู้ที่บริจาคทรัพย์สินบริจาคที่ดินบริจาคอาคารนะครับก่อนที่มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันสิบสอง นะครับจะใช้บังคับนะแต่ในข้อห้านี้นะครับ เมื่อไรก็ได้นะครับหลังจากหกสองก็ได้นะครับ มีเงื่อนไขว่านักเรียนที่มีสถานะเป็นบุตรหรืออยู่ในการสนับสนุนดูแลของบุคคลองค์กรนะครับหรือในงานที่สนับสนุนทรัพยากรต่างๆให้กับโรงเรียนสามารถดำเนินการจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งนี้นะครับต้องไม่ใช่เป็นการสนับสนุนในช่วงเวลาของการรับนักเรียนนะครับ ในช่วงการรับนักเรียนเราก็จะบอกไว้ในเงื่อนไขอีกนะครับว่าช่วงการรับนักเรียนตั้งแต่การเปิดรับสมัครจนถึงการรายงานตัวนะครับในช่วงนี้นะครับห้ามโรงเรียนนะครับเน้นย้ำนะครับว่าห้ามโรงเรียนนะครับ ไปตั้งโครงการโน่นนี่นั่นว่าจะทำโน่นว่าจะทำนี่นะครับเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการเลี่ยงบาลีนะครับที่จริงๆก็คือจะมีเงื่อนไขที่ว่า แลกกับการเข้าเรียนนักเรียนนั่นแหละนะครับแต่ไปออกไปบอกว่าบริจาคเพื่อสร้างอาคารเรียนบริจาคเพื่อ ซื้อแอร์ซื้อ วัสดุอุปกรณ์ให้กับโรงเรียนนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับท่านจะมีโครงการเหล่านี้อยู่ให้ยุติไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเอามาเป็นโครงการหลังจาก เสร็จสิ้นการรับนักเรียนแล้วนะครับท่านค่อยไป ตั้งโต๊ะบริจาคอย่างอื่นก็ว่าไปนะครับแต่ในช่วงการรับนักเรียนเนี่ยตั้งแต่กุมภาไปเนี่ยนะครับ จนถึงพฤษภาคมจนถึงรายงานตัวเปิดภาคเรียนต่างๆเนี่ยอย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่ง มีโครงการเพื่อจะเรียก รับจากผู้ปกครองนะครับเพื่อจะจัดตั้ง วัสดุอุปกรณ์ทั้งหลายในโรงเรียนนะครับ เงื่อนไขอีกที่เป็นเงื่อนไขบวกนะครับพลัดไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่านอกจากที่จะ เป็นเงื่อนไขให้กับผู้ที่เป็นบุตรของ บุคคลหรือองค์กรหรือหน่วยงานที่บริจาคทรัพย์สินเงินทองให้กับโรงเรียนแล้วนะครับจะต้องดูอีกเกณฑ์หนึ่งก็คือเกณฑ์เรื่องศักยภาพของนักเรียนนะครับ ไม่ใช่ดูเงื่อนไขเดียวอันนี้บวกนะครับ บวกว่า จะต้องดูว่าคะแนนผลการสอบเป็นไงบ้างนะครับแฟ้มสะสมผลงานเป็นยังไงนะครับเกรดเฉลี่ยของเด็กเป็นยังไงนะครับเพื่อว่า ทำให้เด็กนักเรียนยกตัวอย่างเช่นนะครับโรงเรียนที่ เขามีศักยภาพในการคัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับถ้าลูกหลานของท่านเหล่านี้ไปเรียนแล้วนะครับเด็กเขาเรียนไม่ได้นะเพราะว่าเกรดต่ำเกินไป นะครับไม่มีความรู้ความสามารถพอจะไปเรียนกับเพื่อนที่เขาเป็นห้องเก่งๆได้นะครับก็จะทำให้ ปัญหาตกกับเด็กกับผู้ปกครองนั้นนั่นเองนะครับเพราะว่าเด็กเรียนไม่ได้ทำอะไรก็จะทำให้เด็กนั้นออกนอกระบบระบบไม่อยากเรียนนะครับเด็กเกเรหรือเสียคนไปเลยตรงนี้เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราจะกีดกันคนยาก หรือว่าคนไม่ฉลาดนะไม่ใช่นะครับเพียงแต่ว่าให้ท่านดูเพื่อความเหมาะสมในการเข้าเรียนหรือว่าจัดเกรดจัดห้องนะครับให้มันมีความเหมาะสมในการเข้าเรียนด้วยนะครับตรงนี้เพื่อโรงเรียนจะได้ไม่มีข้อ เงื่อนไขว่าผมรับไม่ได้เพราะว่าเด็กเขาอ่อนเกินไปเด็กเขานุ่นเกินไปนี่เกินไปต่างๆทั้งนั้นนี้ก็เป็นเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับที่เขาเปิดโอกาสให้เป็นเงื่อนไขพิเศษนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ก็เขียนไว้ในประกาศการรับนักเรียนว่าเด็ก เงื่อนไขพิเศษนะครับกับเด็กความสามารถพิเศษไม่เกินร้อยละยี่สิบของนักเรียนทั้งหมดอันนี้ก็จะมีเงื่อนไขเดี๋ยวท่านผอนิยมท่านก็จะอธิบายขยายความในเรื่องการรับนักเรียนต่อไปนะครับในส่วนผมก็คงจะ มาให้นโยบายนะครับในส่วนการรับนักเรียนเป็นเงื่อนไขพิเศษนะครับในในในเพียงเท่านี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ ฝากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตนะครับฝากถึงไปถึงผู้บริหารโรงเรียนนะครับซึ่งประเด็นในปีที่ผ่านมาในรอบปีที่ผ่านมาก็มีประเด็นกันมาแล้วนะครับว่ามีโรงเรียนหลายๆแห่งเรียกรับผลประโยชน์ก็ส่งผลไปถึงการดำเนินการทางวินัยทางอาญาทางกฎหมายต่างๆทั้งหลายที่เกี่ยวข้องทำให้ เอ่อเรียกว่าเรามีความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับในการรับนักเรียนนะทีนี้ ก็ยังมี วิธีการหรือการดำเนินการให้เป็นไปตามที่กำหนดนะว่าหนึ่งก็คือกรณีที่คณะกรรมการรับนักเรียนระดับโรงเรียนเห็นว่าโรงเรียนมีความจำเป็นนะฮะจะต้องรับนักเรียนที่มีเงื่อนไขพิเศษเข้าเรียนนะให้พิจารณานักเรียนภายใต้หลักเกณฑ์ห้าข้อที่กำหนดนะครับนโยบายและแนวปฏิบัติ ที่เกี่ยวกับการรับนักเรียนในปีการศึกษา สองพันหกสิบแปด เท่านั้นนะครับเท่านั้นนะเน้นย้ำนะครับ โรงเรียนที่เปิดรับเงื่อนไขพิเศษจะต้องระบุเหตุผลความจำเป็นทุกข้อที่เปิดรับว่าคนนี้เข้าในข้อหนึ่งข้อคนนี้เข้าในข้อสองคนนี้เข้าในข้อสามคนนี้เข้าในข้อสี่นะครับคนนี้เข้าในข้อห้าหรือคนนี้เข้าเงื่อนไขทั้งสองข้อก็ระบุมาแต่ว่าเด็กทุกคนจะต้องเข้าในห้าเงื่อนไขนี้เท่านั้นนะครับนอกจากนี้ ไม่ถือว่าเข้าอยู่ในระบบเงื่อนไขพิเศษนะครับนี่เน้นย้ำตรงนี้นะครับ แนวทางที่สองก็คือคณะกรรมการรับนักเรียนระดับโรงเรียนเนี่ยจะต้องทำกำหนดรายละเอียดหลักเกณฑ์และก็วิธีการรับนักเรียนนะครับที่มีเงื่อนไขพิเศษเนี่ย รวมกับนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษไม่เกินร้อยละยี่สิบของแผนการรับนักเรียนห้องเรียนปกตินะครับที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับต้องเขียนไว้ชัดเจนนะครับสามคือการดำเนินการประกาศหลักเกณฑ์วิธีการรับนักเรียนหรือวิธีการคัดเลือกนักเรียนต้องประกาศก่อนจะพิจารณา นะครับต้องประกาศให้ผู้ปกครองได้รู้ได้เห็นว่าเราจะมีหลักเกณฑ์วิธีการรับนักเรียนเงื่อนไขพิเศษ ดังนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและจำนวนเท่านี้หนึ่ง สอง สาม สี่ระบุลงไปให้มันชัดเจนนะครับข้อที่สี่ก็คือว่าการประกาศผลการพิจารณา ให้ประกาศเฉพาะเลขประจำตัวนะครับเฉพาะเลขประจำตัวนะครับของผู้ได้รับการคัดเลือกตามเงื่อนไขพิเศษ ให้สาธารณชนได้ทราบเพื่อเป็นการปฏิบัติตามหลักการสิทธิมนุษยชนของเด็กนะครับเนื่องด้วยตามอนุสัญญาสิทธิเด็กนะครับ Convention on the Rights of the Child นะครับ of the Child หรือว่า ซี อาร์ ซี นะครับ และก็ยังคงให้บริการนะยังคงให้มีการนะจัดทำข้อมูลรายชื่อเอาไว้สำหรับการตรวจสอบโดยผู้เกี่ยวข้องตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารราชการปี สี่สิบ นะครับอย่างที่ผมได้พูดเมื่อสักครู่ว่า ชื่อก็ต้องมีแต่เราก็เก็บไว้ไม่ต้องประกาศให้สาธารณชนทราบนะครับว่ามีชื่อเด็กคนนี้นะครับเลขประจำตัวนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้นะครับเก็บเอาไว้ในแฟ้มนะครับเพื่อให้เขาตรวจสอบแต่ตอนประกาศประกาศเฉพาะเลข ประจำตัวเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นการดำเนินการตามเงื่อนไขพิเศษนะครับก็ ชี้แจงนะครับให้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตผอกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาในฐานะเจ้าของเรื่อง นะครับ ฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้บริหารโรงเรียนคณะกรรมการรับนักเรียนนะครับให้ได้ซักซ้อมในประเด็นใหม่เงื่อนไขพิเศษใหม่นะครับที่เราได้กำหนดเป็น เงื่อนไขใหม่ขึ้นมานี้นะครับให้ ทุกโรงเรียนนะครับได้ทราบถึงวิธีการและแนวปฏิบัติที่ชัดเจนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาฟ้องร้องหรือร้องเรียนนะครับหรือถูกหน่วยงานภายนอกเข้ามา ดำเนินการในสิ่งที่เราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือให้เราดำเนินการตามประกาศการรับนักเรียนทั้งกรณีปกติและก็เงื่อนไขพิเศษนะครับให้ทุกคนได้ทราบนะครับก็ขอบคุณนะฮะทาง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตผอกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาและก็ ไปถึงผู้บริหารโรงเรียนนะครับและบุคคลที่เกี่ยวข้องทุกคนได้ทราบร่วมกันนะครับขอบคุณครับ